เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง ตัวบักใหญ่
นี่พ่อ
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกันที่เก่า มื้อนี้เฮาเข้าป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน แต่ว่าพิเศษพิเศษมื้อนี้ มีอ้ายใหญ่เพิ่นพานใหญ่เพิ่นมานำ เพิ่นเดินทางมาไกลเติบแต่พุ่นแหละชายแดนพุ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมากับพานสี และพานสีเพิ่นไป ลัดแรงก่อนนะเพิ่นว่าเพิ่นฟ้าว ย่านบ่ได้แนวอยู่แนวกินมื้อแลง แต่ว่าจังได๋ก็เฮาสิฝากท้องฝากไส้นำเพิ่นนี่แหละนายพรานใหญ่เฮานี่ ว่าเพิ่นคนหมานนี่หาอยู่หากินเก่ง นี่อ้ายใหญ่เฮาคือเก่า
<laughs> สบายดีสบายดีมื้อนี้มาเข้าป่าบ้านเจ้าแล้วมื้อนี้
แม่นแม่นสิพาเด้อ
อาศัยเจ้าแล้วมื้อนี้ <laughs>
โอ้ยอาศัยเพิ่นได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาอยู่หากินเก่งได้อเพิ่นได้
ลองเบิ่ง
<laughs> ให้เพิ่นลุยป่าเขตนี้เบิ่งว่าพอเฮาหาเฮาก็เห็นอยู่หักยอมได้เอามันบ่ได้
หลายเทื่อสิมาก็บ่ได้มาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมาได้
ให้เพิ่นลุยได้อพี่น้องเอ้ยฝากท้องฝาก
ลองเบิ่งสิลองเบิ่ง
อาศัยเพิ่นแหละมื้อนี้
โอ้ คันได้ถือว่ามานเลย
เออนั่นแหละว่ะ
เออคันบ่ได้เชิญเจ้าสิมา
มาสีเพิ่นก็ไปก่อนแหละเพิ่นมาสุดก่อนนี่เพิ่นก็มานอยู่เด้
เพิ่นมาแล้ว
อ้ายใหญ่เฮามาแนวนี้แฮงบางเทื่อมานสัตว์ใหญ่บ่จักพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่
เออ
จักถามเบิ่งถามติดตามพี่น้องเอ้ยเฮาสิพากันไปเลาะๆลัดแลงก่อน จังไดก็บางเทื่อคันมานก็สิได้กินลาบน้ำซีมืออ้ายเพิ่นอยู่
อืม
เพราะว่าเห็นเขาซาเขาเรียกว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บ ทีมงานได้เพิ่นครับ ฝากฟังนำเพิ่นนี่นะพี่น้องเอ้ย
ลาบไก่ป่าลาบกระหอกไปเฮ็ดกระแซ่บ
<laughs> หลายคนก็ ซาก็เด้อว่าเพิ่นโอ้คักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินละเอียดแล้วก็แซ่บพร้อมอีกเฮายังถามเบิ่งนำกันพี่น้องเฮาสิไปลัดแลงพุ่นแหละทางเทิงพุ่น ได้ยินเสียงนกฮ้องแซวๆอยู่เฮาสิแบ่งกันไปพี่น้องเพราะว่า ได้เฮากับ อ้ายใหญ่เฮาพานเติงแหละ สิไปเลาะเบิ่งห้อยหมู เพราะว่าเพิ่นมาทั้งที่แล้วเลยสิพาเพิ่นไปเบิ่ง พุ่นแหละทางเทิงๆพุ่น วางกกกระบกใหญ่สองกกเฮาเห็นสุดนะ มันมีไก่ป่ากันยังแหน่ได้สิให้เพิ่นลองเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าได้ยินเสียงนกเสียงอันนี้แซวๆอยู่ทางเทิงพุ่น ยามแลงๆแนวนี้มันเคยมีไก่ป่ากับกระหอก มื้อนี้เฮาสิเบิ่ง วิธีเจียกกระหอกนำเพิ่นก่อนพี่น้อง เสียเพิ่นสอนวิชาให้กระเทยเพิ่นมาฮอดเทิงบ่อนน่ะ เพิ่นกำลังไปหากกขาปลาพี่น้อง แล้วถ้าเพิ่นอยู่เทิงแม่น เสร็จแล้วพี่น้อง มันเข้ามาใกล้ๆนึง เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อน มันเข้าสองตัว กระหอกแดงพี่น้องเอ้ย นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง ตัวบักใหญ่นะ เอาเจือกเป็นแล้วมันเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย เขาจะสิโค้งโต เพราะว่ามันห้องอยู่บนตะเบ็ดนะ มันลงมาหอดลมไป เอา ตาบังตาติดตามไปพี่น้อง กระแตแคมแดงพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งก็คิดว่ากระหอก เพราะว่าเราบ่ทำเสียนปานใด แต่ก็ยังมานได้ตัวหนึ่งแต้มหนึ่ง ไก่ป่าพี่น้องไก่ป่า มันกระตากอยู่ทางนั้น บ่ว่ามันกระตากอีสัง เอาสิรักมันอยู่นี่ตามมันอยู่นี่ ปลาพี่น้องหลายดิ ฝากไว้นั่นก็มี บ่ว่าจะเข้ามานี่หรือเปล่า พี่น้อง ก็กระบอกเลยสองตัว อยู่ไปปลายพุ่น มันจะสูงพอ มันกำลังกินกระบอกอยู่ ตายพี่น้องเอ้ยกระบอก เอายิงอยู่นี่ งาตัวเทิงนี่ ตกลงแล้วบ่ตาย บ่ว่าเสือกใส่มัน โอ้แต่เสียดาย กระบอกแรงคักแน่ หาปฏิบแล้วแถวนี้บ่เห็น เห็ดปวกพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ดอกใหญ่นะ โอ้ย เอามาแกงใส่กระเห็ดเห็ดขาวเห็ดบด โอ้แต่เสียดาย กระหอกพี่น้องเอ้ย มันนักคำแล้วมันอยู่ไกลๆนึง เสียดายแต่มันคำก่อน แนมบ่อยากเห็นมันแหละพี่น้องเอ้ย เอาสิรอกลับไปหาทีมงานก่อนพี่น้อง เพราะว่า เสกเพิ่นบางนึงนี่เพิ่นว่ากลับแล้วสองคน ตอนนี้ก็ทีมงานเฮามา สองคนสามคน เฮากับ พรานใหญ่เพิ่นมาแล้วและยังบ่สีกับ อีกผู้หนึ่งนายพรานผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นไปเจาะบาง
อืม
เป็นได้ได้
เลือกหลายโพด
ในเรื่องอยู่ปะเลือกลาย <laughs> เป็นได้คือว่าเลือกลาย
อยากเลือกนะอยากเบิ่งชัดใหญ่นะ
เออ
หนึ่งบ่จื่อเส้นทางบ่ได้บ่ลึงหากมาตะอิดเว้า
แม่นเนาะอยากยากหน่อยหนึง
เขา มาสองสามเทื่อโอ้บางที่เด้อ มันห้อยผ่านอยู่หั่นมันยาง
โอ้
อยากได้ก็หอกเห็นอยู่ดอกก็หอก
<laughs> หักบ่เอา
มาไกลมันคุ้มค่านะ
<laughs>
คือ
เพิ่นอยากเอาสัตว์ใหญ่พี่น้องเอ้ยหากบ่เห็นเพิ่นว่าคันเล็กๆน้อยๆน่ะเพิ่น
เฮ็ด
ได้อยู่แต่เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเห็ดกับหน่อไม้มื้อนี้
โอ้เฮ็ดนี่ก็ควันมาเห็นดาวเลย
เป็นจั่งใดบ่ซี
เฮาก็คือว่าบ่ได้จักโตเลย
เริ่มเริ่ม เริ่มป่วม
ยิงออกตัวนึงตกแม่นยิง
แปลกเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ตาย
ออกตัวนึงตกศอกบ่เห็น
เป็นน้ำเดือนแจ้งบ่หรือแนวใด
จังหวะ
นี่โอ้
อย่ามันบ่ได้มื้อนี้ก็มื้อหน้า
เฮาก็ได้
หากิน
กระแตตัวหนึงพี่น้องเอ้ยแล้วก็เห็ด
อืม
กับหน่อไม้ ลูกเข้าบ่
นกเข้า
เข้าแม่เข้า
เออ เป็นได้นายพราน
โอ้ยบ่มันบ่มัน
ประมาณ <laughs> ไปกับประมาณมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่มา
บ่ว่าเป็นน้ำหยังเป็นน้ำเดือนแจ้งบ่หรือแนวใด
เดือนแจ้งเดือนแจ้ง
เอากระแต
เช้ามืดเช้ามัน
ใน กระแตกับลูกเข้านี่แหละอาหารแลงเฮาแล้วก็หน่อไม้กับเห็ด
อืม
คือสิได้
เห็ดปวกว่ะนี่
แม่นเห็ดปวกดอกหนึงเขาเก็บมา
แม่
อ๋อ
ก็นั่นก็เห็ดอันนี้
ละ
นะ
ปีกเนาะ
เออ
ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังยังเว้ากันอยู่ ว่าสิลาบกระแตพี่น้องเอ้ยแล้วก็เผาหน่อไม้ พอได้กลับกินกลับเลย
หลายอยู่เลยปรากฏโขกอยู่แกเทิง้
โอ มีตัวใหญ่ๆ
เออ
มาบ้านเจ้าก็ เจ้าแล้วยิงให้กินเราบ่จักเส้นทางถึกแล้ว
อืม
เออ
บ่เคยจักเทื่อเนาะแนวนี้เนาะ
อืม
ลาบอิ่มย้อนเด้อ กูได้มากินกับข้าวกันแล้วได้เห็นลาบ
แม่น
ขาดจะถือบ่
ฮะ
ลาบกินกับข้าวอีแล้วบ่
แล้วแหล้วก็จะมาลองเบิ่งอีก
แต่บ่ได้มัก
<laughs>
แล้วแล้วบ่ได้มักกินกับข้าว
เพิ่น เพิ่นเว้าเรื่องถาดเด้เพิ่น เว้า
ถาดบ่ถูกนี่ก็เนาะ
<laughs> ไปไปกินบ่ถึกถาดนี่ย้านเป็นลม <chuckles>
ตอนไปปัวใช้กับบ่เช้าข้อย ลาบกระแตกับข้าวเหนียวเนี่ยไปปัวใช้ก็ยังอยากคือเก่า
<laughs>
อันนี้เด้
เออแต่ว่าแซ่บ
เออสิแล้วไปหาอยู่หากินได้บ่ได้ก็ไปมันเคยนะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นแหล้ว
ก็รู้จักว่าได้ก็เอารถแล้วมาใส่เอาทางว่า
เราไปหาบ่แม่นว่าไปเอาเนาะ
เออสัตว์เฮาบ่ได้ผูกไว้โอ้ย ลาบพุ่นแล้วจะหน่อยปอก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 ฝีมือบ่ไกลเด้อ
คือเขาว่า เออสิลองเบิ่งเนาะก็สิฝากให้ซื่อ
เออผักปรุงเอาไปที่ปรุง
อ่าปรุงก็ได้ล้นได้
เออเอาซะ
เออล้นได้กินสี่มื้อแล้วแหละทางมาสองมื้อแล้ว
เริ่ม
แม่นเลย
บ่ล้นก็ฮักก็สองมื้อ
เอาเอาเอาโลด เอาโอเคเผาโลด
อันนั้นมันอันนั้นเด้อ
อาจจะมันจะเผาแล้วมือมันจะเกาะเขาหากันได้หนึ่งแล้วแล้ว ย่อมเมียได้ย่อมเลย
อืม
<laughs>
คันแบวบ่เป็นหยัง สังเกตโลดของเขา
โอ้ มีแนวนี้เนาะ
สูตรมันไหน
อืม
อาจจะเผามันแบออกไม่ออกอาจจะได้ว่าบ่มีหยัง
เออ
<laughs>
บอกได้โลดแต่มันจะเผา
คันมืองอเขาเลยแม่นเนาะ
เออ
มันเผากรอบเขากรอบเขาด้วยนี่แล้วแล้วนี่
เออ
อันตรายที่สุดนี่
ถ้าเฝ้าเขาเฝ้าเขามากำกันนี่เลย
โอ้เก่งแล้วสูเมียแล้ว
บ่เด้
โอ้สูเด้
<laughs> สู้เลย
สูเมียอย่างเดียว ตอนซีกินกระแตจนหนาสิเป็นกระแตนะ
<laughs>
ไปคือกันเนาะ
เออฮะก็ได้กินเด้อนี่เด้
อ่าเลี้ยมเขาเลี้ยมเขาเนาะ
โชคดีพี่น้องเอ้ยได้กินฝีมือเพิ่น เฮาสิเป็นผู้ฝากให้เพิ่นให้เพิ่นเป็นผู้ปรุง
อืม
เขาซาเขาลือแท้ๆว่าเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บ
โอ้ โอ้แซ่บแล้วอันนี้
เวลาหิวบ่ <laughs> ไปแซ่บแล้วได้ข้าว
อืม
ข้าวเช้าก็สิบสองโมง
ที่เขามือถืออ่ะ
อืมแม่นแล้วซะ
ข้าว ข้าวแลงก็ ข้าวแลงก็แปดเก้าโมง
เหนื่อยเลย
โอกาสดีจังได้มาพ้อกัน แต่มื้อนี้ร้อนนี่โอ้
อยากแล้วเนาะ
ยากเนาะ
อืม
ก็ฮะเสียมัน
บ่ว่า
ว่าค้าเรามาเอาจะเอาเฮ็ดเดี๋ยวนี้โอ้ยไงออกมาเลยครับ
เฮ็ดนี่เราก็เห็นคือกันเราคือแต่กินบ่ได้
โอ้
อือ ข้อยเห็นอยู่ มาเฮาขึ้นตอนเช้านี่จั่งไปเบิ่ง ว่าธงไปไสอะเด้
หนึ่งก็แซ่บได้
บ่ ลองเบิ่งครับ
มันคือเห็ดบดบ่
เออคือกัน
เบิ่งก่อนถ้า มันแซ่บมื้อเช้าสิเอาถุงไปใส่
โอ้แซ่บเลย
ตาลงมาสิหอมเนาะ
มีสองเมนูมื้อนี้ มีลาบกระแตกับแกงเห็ดใส่นกเพิ่นว่า
ใจใช่หมอติ
เออ
อืม เป็น มีเฮ็ดเอาเนาะอะไรก็ได้เนาะคิดว่าก็ได้เนาะ
อืม เออ
อยากเลยดี
อ้ายใหญ่เพิ่นสั่งว่าสำลาพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นนั่นน่ะ
สำลาแสดงว่าบ่สุกปานใด เฮาสิปิ้งส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็เอาไปฟัก เพราะว่าถือบักนาวมานำอยู่
เขามีเด้
บ่าวไก่เดี๋ยวเป็นอะไร
มา
ไปก็เริ่มแล้ว
เรื่องอะไรที่เมียสองนี่
บ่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 
เริ่มโรงเรียนเดือนเก้านี่ก็เริ่มเลย
ฮักเดียวใจเดียวแล้วข้อยเด้อ
ไปเหรอ
บ่าวไก่
เป็นยังไม่ไม่สูมีแฟน
บอกว่าถามเพิ่นว่ามีแต่คนจักไดเอาเมียสองแล้วถามบ่าวไก่ว่า
<laughs>
บ่าวไก่สิเอาบ่เมีย
คันเว้าเรื่องเมียสองแล้วต้องถามเพิ่นโลดเด้อนี่เด้ เพิ่นผู้เซียนนี่
บ่มีดอก
เคยคิดอยู่ได้เนาะหรือจั่งใด
บ่ได้คิดจักนี้
อ้าว
ไปเล่นซื่อ
ลง ลงโรงร่ำโรงเรียนนี่ซั่นอย่าว่าอย่าว่ายามหนาวหนาวอีหลีได้ทางนั้นใด
ไป
ๆอ๋อหนาว
เพิ่นเอา
หนาวจนคด
จะได้ไม่ซอง
เพิ่นนี่แหละเพิ่นเพิ่นอยากได้เมีย
หูคดตาเลย
โอ
สองนี่
้
เออยามหนาวเออผู้ทางว่า
ไปแถวบ้านนอกบ้านนายามหนาวอะบ่ว่าดอก
เออ
โอ้ยไปหาบ่อนกอดเอาได้ข่อยเด้อ
ใกล้นี่มีบ่บ่งกอด
มีดอกเนาะ
มันทางนี้
ไปบ้านนอกบ่มีดอกมันก็
กินชื่อในภาพเลยมันเลยโอ้คือคักเคียงเลยเนาะ
เออ
เออเออ
เขียงเขียง
ยังอันนี้เนาะโอ้ย
เท่นะเขียง
วิตามินล้วนๆเลยนะ
ยับๆมาทางนี้แหน่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อื
มักว่าซั่นแหละ
ม
เคียงเคียงกับไม้ครั้งนึงแหละ
เออ
เออยัง
จักใหม่จักสมัยจังเนาะ
ไม่นานก็ยังพักอันนี้แหละ
คันจะอยากผู้สาวไปชายแดนเด้อไปหาข่อยก็ได้
เออ
ขี่รถไปหาเพิ่นเด้อ
ข่อยไปพาไปเลยข่อยเมื่อ
เออ
เจ้าข่อยย้านเมียฮ้ายข่อย
<laughs>
เงินหยังงามได้
เฮ็ดลาบกระแตมื้อนี้คือสิแซ่บคักเพราะว่าหลายสร้างหลายฝีมือเฮ็ด ฟักกับผู้หนึ่งล้างกับผู้หนึ่งอ้อน้ำเพียกับผู้หนึ่ง ยังปรุงอีกเดะปรุงให้นายพรานใหญ่เพิ่นจัดการเพราะว่าอยากกินฝีมือเพิ่น
บ่บ่ ปูให้ปูให้ปูพักไว้ปู
โอ้ เพิ่นอยู่พู้นยังวนเวียนวนเวียนกับหน่อไม้อยู่เพิ่นว่าแซ่บ
ชัดอะไรเขาเขาบ่ได้ส่งเลยเด็ก
แกงนกฝีมือว่าวสีเพิ่น โอ้เพิ่นฮอดขั้นตอนนั้นแล้วอ้าโธ่เพิ่นแกง ใส่ผักติ๋วนำเด้อนี่พี่น้อง มีนกแล้วก็แกงใส่เห็ดใส่ผักติ๋ว หลักๆมันใส่หม้อ นี่กำลังฟดกำลังเดือดโอ้คือสิคักของเพิ่นเด้อนี่เด้อ นะเราปิดไปก่อนจักหน่อยนี่คือสิได้เรื่อง
ฝีมือไผน้อสิปรุงลาบ
ให้นายพรานใหญ่ครับบ่หรือจังได โอ
เออ้
แกงเห็ด โอ้แกงนกใส่เห็ด
เอาถ้วยเดียวก็พอละ
สุดยอด
เปิดใส่เลย
ก็ใส่เนาะ
น้ำลายเสร็จละ
อืม โอ้น้ำร้านอาหารเบาไก่สด
อืม
ลาบกระแตโอ้
หลาย
ลาบจะไม่ถูกว่าพอกินบ่ฮะ
อืม
อืม ของดีมีน้อยตอนนี้โอ้
อืม
น้ำบ่หลายเลย
ปลาตัวโอ้ย
เอาแล้วขยันจี๊ดโพดอยู่ดอก
น้ำอื่นคือลายเนาะน้ำหวยน้ำคือ
อืม น้ำมังนาวสักน้อยเดียว
นี่พ่อ
ซิมซิมซิม
อืมโอ้ย บ่เฮ็ดแล้ว น่ากว่าได้ดมแกงผู้ชาว
น่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หน่อยเนาะ
โอ้
เออให้บ่หลาย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ย มีสองเมนู
กดตัวเด้อ
มีลาบกระแต
ผมใหม่ลองดู กินได้บ่
แล้วก็แกงนกใส่เห็ด แล้วก็ใส่ผักติ๋วแหน่ นายพรานใหญ่เพิ่นว่าขาดบ่ได้ก็คือแกงใส่หม้อเพิ่นว่า กำลังสิตักกำลังสิกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายกินข้าวกินน้ำนำกัน
ไปก็ให้พ่อนางย่องๆให้ได้ยินคือเก่ามื้ออื่นเด้อมาหาของกินเลย
เออ
หาก็มาทีเดียวนี่
นี่ อาหารเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด กินข้าวอยู่ป่ากินกับธรรมชาติถือว่าสุดยอด นายพรานใหญ่เฮา
โอ้ บ่ได้ยังเลยบ่เนี่ย
มากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้อง
ขอห้องนะห้องเดียวบ่อิ่ม นาย
เศร้าอีกเลย
ยังบ่สีคมบ่
เอาคำบ่ใหญ่เท่านายพรานเพิ่นนายพรานเพิ่นโอ้สุดยอดคำใหญ่
มักเลย
เพิ่นกินข้าวแซ่บ
เคยกินเลยเคยกินคำใหญ่บ่แม่นว่ามังลบลบผ้าบ่แม่นเคย
อืม
มนุษย์พี่หัวดำเฮ็ดเอาได้ก็ได้แนวนั้นเฮ็ดมันเริ่มผู้สาวน้อยติดผู้สาวน้อยอันตรายเป็นหยังไง
เพื่อนเพิ่นกิน
เสือเพิ่นอยู่เบิ่ง
เพิ่นหาความอิ่มเพิ่น
เคยเลย
โอ้ย เป็นอะไรบ่สิ
อืม
คักอยู่บ่
อืมคักอยู่ <laughs> ม่วนดีแม่น
แซ่บอยู่เนาะถือว่าสุดยอดอยู่อาหารเฮา
โอ้
นี่
ได้กินซำนี้ว่าบุญปากจะมีนะ
แกงเห็ดสนุก
อืม
ลองเด้อสูตรนี้เด้อใครบ่เคยลองนะ
ตัวไหน
คัก
สูตรนั้นแกงเห็ดสนุกนะคักอยู่
แกงเห็ดเพิ่น
ไปถึงหมอบ่
อืม
อืม คือบ่เห็นกับบักเพชร บ่ปานใดบ่
ลองแม่กุ้ง
ท้องแล้ว
กุ้งเนี่ยเอาแม่กุ้งโขก
สองแล้ว
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บไปกิน
อืม
<laughs> นายพรานเฮาก็ใส่จะคักคือกันนายพรานเฮา
เผ็ดเผ็ดเผ็ด มัดสามเลยนี่
เบิดสามเบิดสี่แล้วลูกโดดเฮา
อืมปรากฏเจ้า ระวังถึงเงียงมันเด้อ
ของมักเลย
มามามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันบัดนี้ ถือว่าสุดยอดอาหาร กินอยู่ป่าอยู่ดง ข้าวก็ว่าข้าวเฮาสองติ๊บพู้น คือสิบ่เบิด
อืม
มันมัดนอกเต็ม
ครับ
ตอนประเภทต้มต้มไก่เนี่ยเขามักมักตอนมันชามตัวนั้น ที่นี่เลยต้มไก่เลย มันโอเลี้ยงมันมักน้ำนะโอเลี้ยงมันตอนมันจะกินโลดตอน โอเลี้ยงกับเพนมมันจะกินโลดตอน
มักน้ำมันเนาะ
มันมักน้ำก่อน
เลย
คือว่า คือว่าทานเฮานี่คือกันเนาะ เฮา
มักน้ำกับเพนม
เฮาก็มักคือนั่นแหละ เป็นน้ำทานไอ้ตัว
บ่ถาดบ่ถือบ่ถือเลยเนาะ
อืม
อือ เอา ข่อยยิบข่อยยิบ
ปืนชามศอกอยากชามว่า ยิ่งคนไปไม่ร้อนไปตองคุอื้อ ไปไปพกมากอกกินผัก
คุณได้เย็นเด้อ
ผมก็กินพาน
เงินบ่
ให้ทุกน้ำใช่นะ น้ำเปล่า ว่าน้ำมัน ให้น้ำเปล่า
ปืนสามซอกแต่ยักสามว่าหัว
เช่าแล้วบ่นายผ่าน กินแต่หึงก็เช่าไว้ได้เหรอ
เฮ้ยนี่
เรื่องกินแต่หึงหักก็เช่า
เริ่มหักเช้า
ยิ่งคนไปไม่หลอนไม่ต้องคู่อื่นใช่ ไปพกมากอกกินผ้า
ถ้ากินมันก็ไข่แน่เนาะ
อืม นิ่งนิ่งต่ำมากในหูนิ่งในตา เห็นไหม
เออ
ผักอยู่เนาะ
ครับครับครับ
โอ้ขึ้นมาเนาะนัดเช้าหน่อยมาเนาะในผ่านบ่ได้ก็ย่าอาหารมาเนาะแต่สิเผากันเมื่อคืนเนาะ
บ่ได้อยู่ได้นอนหรอก
คอยสิลุกตุ้มไผ่ตลอดนะคอย
เขาก็มักสาวน้อยเนาะ
บ่เบา
จักเลยแล้วเนาะ
มักนะ ผู้ชายนี่ทุกคน
เออแน่นอนแล้วอ่ะ
ทุกคนเลย
แน่นอนแน่นอน
นั่นแล้วความสุขเนาะ
คือว่าฮักเดียวใจเดียวเนาะผู้ชายเนาะ ผู้ชายฮักเดียวใจเดียวได้ผู้ชาย
นี่ผู้เฒ่าได้เมียหนุ่มอายุยืนเด้
เมื่อไหร่
อายุกี่ปีก็ยังฮักสาวน้อยอยู่
บั้นปลายชีวิต
ค่อยเฒ่ากินยาอ่อน เนอะสดมันจะบาด
เพชรเขาเพชรเขาเว้ย
อืม
เพชรออกเพชรออกไข่เว้ย
ทีมงานเฮากำลังกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดอาหารการกินอิหยังก็เบิดข้าวก็เบิด อาหารก็เบิด ไผก็กินแซ่บมื้อนี้วะ เฮาก็สิหากาง มุ้งกางบ่อนผูกปอกผูกเปนอนบัดนี้แล้วกันบ่ซีเพิ่นกำลังกะเกียม
รูปแบบนี้บอกว่าใจใจฉัน
ให้ผ่านเฮาก็แล้วแล้วได้เพิ่นได้
รูปเป็นยาว
บ่อนอยู่บ่อนนอนเฮาก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ย นี่บ่อนบ่ไกล ตัวนั้นของบ่าวสี นี่ก็นายพรานเฮาผู้หนึ่ง อาจารย์ก็มีเพิ่นนอนพุ่น ส่วนนายพรานใหญ่เฮาจักไปนอนอยู่ไส
โอ้
พี่โอ้ มานอนอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่น สายเดียวอีกแล้วเพิ่นนี่ คือมานอนใกล้หมู่แท้นายพราน
ฮะโอ้ย มันฮ้อน
โอ้มันฮ้อนบ่
อืม
ไปปูแพยางนอนเด้อได้เพิ่นเฮ็ดได้
ยาง
บ่อนนี้เด้อเพิ่นเฮ็ด
ธรรมชาติเด้อ
คือว่าแม่นบ่เขาซาซื่อบ่ว่าทีมงานบ่มักอาบน้ำ
เออก็อาบกับหมูติดกิน
เออ
ไปสิอาบอาบก็เช็ดออกคือเก่าอาบเฮ็ดหยัง
<laughs>
จะอาบจะเช็ดออกแน่น่ะจะเบิ่งจากเฮาแพ้ผู้
แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยฟังคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้ามีเหตุผลเด้อนี่เด้
บ่ต้องอาบ อาบก็จังเช็ดออกคือเก่าอาบให้เปียกก็เช็ดออก
โอ้แม่นๆๆๆพี่น้องเอ้ยแม่นๆเพิ่นมีเหตุผลของเพิ่น
ได้ จะไปอาบ อืม
ถูกแล้วเฮาก็สิบ่พากันอาบน้ำแล้วบัดนี้
หมู บ่อาบบ่อาบนะ
เพิ่นว่า
สามสี่มื้อก็คือเก่ากับไปป่า
อืม
บ่อาบอะลิ
<laughs> เพิ่นว่าย้านหมูได้กินได้หยังเพิ่นว่าคันเฮาไปสู่สบกสบู่แม่นความเพิ่นเด้อาบน้ำเฮาก็เช็ดออกคือเก่าพรานเติงเพิ่นว่าก็แม่นมีเหตุผลเพิ่นเป็นนายพรานใหญ่เฮาเชื่อเพิ่นเฮาก็สิบ่พากันอาบแล้วนี่นี่ก็สินอนจักหน่อยนี่
หมูจะกินนะ เดือนตุกบาจักเดือนหนึ่งเด้อ
คลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่า
นายพรานเพิ่นอาเป็นเดือนหก
ติดตามมาเบิ่งรับชม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง